สวัสดีค่ะ และนี่เป็นครั้งแรกของงานวิจัยไทยเรานะคะ ที่สกัดสารสำคัญในเห็ดแชมปิญองค่ะ ชื่อว่าพอลิแซคคาไรด์นำมาทดสอบกระบวนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ค่ะ และผลสรุปออกมานอกจากจะลดการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระได้สูงแล้ว ยังยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมได้จริงอีกด้วยค่ะ และตอนนี้เราได้อยู่กับเจ้าของตัวจริงเสียงจริง เจ้าของลิขสิทธิ์ผลงานวิจัยเล่มนี้แล้วนะคะ เชิญพบกับคุณวงศกรแสงนินค่ะ
สวัสดีครับคุณสา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
คุณวงคะ ก่อนเริ่มแรกเปิดรายการ แค่ชื่อหัวข้องานวิจัยแล้วก็น่าสนใจแล้ว อยากให้คุณวงเกริ่นที่มาที่ไปของบทวิจัยเล่มนี้หน่อยค่ะ
ครับ อืม จริงๆแล้วนะจุดเริ่มต้นของงานวิจัยนี้เนี่ยมาจากการที่คุณแม่ผมเนี่ย
ค่ะ
ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งเนาะแล้วก็เสียชีวิตภายในเวลาเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นเองในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ได้รับการรักษาครบถ้วนนะครับทั้งแพทย์แผนปัจจุบันคีโมฉายแสงแต่ก็ไม่หายหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลือกที่จะเฟ้นหาการรักษาทางเลือกไม่ว่าจะเป็นจะใช้สารสกัดจากงาดำมังคุดกัญชาจะใช้เรื่องการฝังเข็มหรือสมุนไพรทุกอย่างเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ผลนะครับผมในหกเดือนนั้นเนี่ยก็ก็คือว่าคุณแม่ผมก็เสียชีวิตลง
ค่ะ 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 ค่ะ
จากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะมันน่าจะมีการรักษาทางเลือกเนี่ยวิธีอื่นไหมที่จะช่วยเพิ่มทางรอดให้กับผู้ป่วย
ค่ะ
มะเร็งได้
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปศึกษาในเชิงลึกก็ได้ค้นพบว่าจริงๆเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยมันมีทฤษฎีในการรักษาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายที่สามารถเพิ่มทางรอดให้กับผู้ป่วยมะเร็งได้อย่างยกตัวอย่างของท่านดอกเตอร์แกรสันเนี่ยท่านใช้ทฤษฎีก็คือว่าให้รับประทานแต่ผักผลไม้ในปริมาณมากๆปริมาณมากๆนี่คือว่าวันละสองลิตรนะครับโดยที่ให้งดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ทั้งหมดเลยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยหกเดือน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผลปรากฏว่าอันนี้คือมีการทำวิจัยนะครับผมผลปรากฏว่าอย่างผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งตับเนี่ยเซลล์มะเร็งตับเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นตัวอย่างของดอกเตอร์แคมเบล
ค่ะ
ที่ท่านได้ทดลองและค้นพบว่าโปรตีนจากนมวัวอ่าสามารถเพิ่มการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้
อืม อืม
อ่าอย่าง
Casein is a
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นความรู้ที่สำคัญมากว่าเออ
carcinogen. Really? Many people have heard me say
ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยควรจะต้อง
casein, the main protein in cow's milk, is the most relevant chemical
หลีกเลี่ยงหรือ รับประทาน นมวัวให้ น้อยลงไหม
อันนี้คือผลวิจัยของต่างชาติ
carcinogen ever identified.
ใช่ครับผมใช่ครับเป็นผลวิจัยของดอกเตอร์แคมเบลซึ่งมีการตีพิมพ์ที่นิวยอร์กเลยครับผมแต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าที่โรงพยาบาลมะเร็งที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคุณหมอที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญรักษาโรคมะเร็งโดยเฉพาะเนี่ย
จริงๆ ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านได้นำเอาเห็ดทางการแพทย์เนี่ยนำมาใช้รักษาควบคู่ไปกับแพทย์แผนปัจจุบันด้วยก็คือว่าท่านได้นำเอา
อืม
เห็ดทางการแพทย์ยกตัวอย่างเช่นเห็ดไมตาเกะ
ค่ะ
เห็ดชิตาเกะ เห็ดหลินจือ
ค่ะ
แล้วก็เห็ดแชมปิญองเนี่ย
ค่ะ
นำมารักษาควบคู่ไปกับการใช้คีโมและฉายแสง
อื
ผลปรากฏว่าผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจมาก
ม
เพราะว่าสามารถเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยได้มากกว่า
ค่ะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังสามารถฟื้นฟูร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยให้แข็งแรงได้เร็วมากขึ้นกว่าผู้ป่วยที่ไม่ได้รับประทานเห็ดทางการแพทย์
ค่ะ อ
นะครับผมแล้วก็ตัวเห็ดทางการแพทย์เหล่านี้เนี่ยยังทำให้
ื ม
ผู้ป่วยเนี่ย
ค่ะ
สามารถ ตอบสนองกับคีโมและฉายแสงเนี่ยได้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับผม อันนี้คืออันนี้คือเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมผมถึงสนใจในการนำเห็ดทางการแพทย์
อืม
นะครับผม โดยเฉพาะเห็ดแชมปิญองแล้วก็เห็ดไมตาเกะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นำมาวิจัยอย่างจริงจังนะครับผมครับ
ค่ะ ต้องเรียนถามคุณวงแบบนี้ค่ะ ในเมื่อมีเห็ดชิตาเกะ ไมตาเกะ
ครับ
ทำไมต้องเป็นเห็ดแชมปิญองคะคุณวง
อ๋อครับ คือในเรื่องของเห็ดแชมปิญองเนี่ย เห็ดแชมปิญองเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีการจัดอันดับเห็ดทางการแพทย์ที่มีสารโพลีแซคคาไรด์เนี่ย
ค่ะ
สูงที่สุดในโลกอยู่ สิบ อันดับนะครับผมซึ่งเห็ดแชมปิญองเนี่ยถือว่าเป็นเห็ดในกลุ่มสายพันธุ์เห็ดกระดุม
อืมค่ะ
ซึ่งมีสารโพลีแซคคาไรด์เนี่ยสูงที่สุดในโลก
ค่ะ ค่ะ
รองลงมาก็จะเป็นพวกเห็ดไมตาเกะอันดับสอง
อื
เห็ดชิตาเกะ
ม
เห็ดหลินจือตามลำดับนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งสารโพลีแซคคาไรด์นี้เนี่ยเป็นสารทางวิทยาศาสตร์นะครับผมที่มีการวิจัยยอมรับแล้วว่ามีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับผม
อืม
แล้วก็สามารถเสริมระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ของร่างกายเนี่ยเสริมระบบ เอ็น เค เซลล์ของร่างกายเนี่ยให้สามารถต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
และที่สำคัญก็คือว่าสามารถต้านการอักเสบของอวัยวะต่างๆเนี่ยได้ด้วยครับผม
คุณวงกำลังจะบอกว่าเห็ดที่เราทานในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะเห็ดแชมปิญอง
อืมครับ
มีสารสำคัญที่ชื่อว่าพอลิแซคคาไรด์ซึ่ง
ใช่ครับ
มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งได้จริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ก็คือว่ามีฤทธิ์ในการต้านเซลล์มะเร็งเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
นั่นเป็นที่มาถึงเลือกเห็ดแชมปิญองมาทดสอบในงานวิจัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้
ใช่ครับผม ผมก็เลยตัวผมก็เลยเลือกตัวเห็ดแชมปิญองเนี่ยแล้วดึงสารสกัดออกมา
ค่ะ
แล้วนำมาทดลองกับเซลล์มะเร็งเต้านมจริงๆโดยทางผมเนี่ยได้มีการว่าจ้าง
ค่ะ
ทางนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังเนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในการทำงานวิจัยใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในครั้งนี้นะครับผม ซึ่งผลลัพธ์ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากนะครับผม
งั้นน่าสนใจแล้วล่ะค่ะ งั้นอยากให้คุณวงนำเข้าสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์หน่อยค่ะ ว่ามีขั้นตอนกระบวนการอย่างไงบ้างคะ
อืมโอเค ก่อนที่จะ อธิบายขั้นตอนเกี่ยวกับการทำงานวิจัยนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดนะคร่าวๆประมาณ
ค่ะ
หก ขั้นตอนเนี่ย แต่สำหรับผู้ที่
ค่ะ
สนใจจะอ่านบทวิจัยแบบเต็ม
ฉบับเต็ม
ฉบับเต็มเนาะครับผมก็คือสามารถเข้าไปที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท cancera thailand ดอท คอม ได้เลย ในนั้นเนี่ยจะเป็นผลงานการวิจัยฉบับเต็มเลย
ค่ะ
นะครับผมส่วนเ, เดี๋ยวผมจะอธิบาย
ค่ะ
หก ขั้นตอนคร่าวๆ
แค่คร่าวๆก่อนละกันเนาะ
ครับผมในการทำงานวิจัยครั้งนี้ว่าเราทำงานวิจัยครั้งนี้เราทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมโดยโดยเริ่มที่ขั้นตอนที่หนึ่งก่อนนะครับโดยขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มจากการสกัดสารโพลีแซคคาไรด์ด้วยความร้อน
ค่ะ
แล้วก็สกัดสารกลุ่มที่ไม่ละลายน้ำด้วยเอทานอลนะครับผม แล้วก็มาขั้นตอนที่สองเนี่ยเราจะทำการวิเคราะห์ปริมาณสารโพลีแซคคาไรด์และสารเบต้ากลูแคน ซึ่งสารเบต้ากลูแคนนี้เนี่ยต้องเป็นสารเบต้ากลูแคน หนึ่งสาม และ หนึ่งหก เท่านั้น ถึงจะมีฤทธิ์ในการเสริมระบบภูมิคุ้มกัน เอ็น เค เซลล์นะครับผมให้สามารถกำจัดสิ่งแปลกปลอมแล้วก็ยับยั้ง การเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้นะครับผมในขั้นตอนที่สามเนี่ยเราจะวิเคราะห์ปริมาณสารประกอบฟีโนลิกทั้งหมดในสารสกัดทั้งสองส่วน ขั้นตอนที่สี่เนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์การต้านอนุมูลอิสระในสารสกัดทั้งสองส่วนโดยวิธีความสามารถในการ reduce เหล็ก แล้วก็ความสามารถในการดูดกลืนแสงของอนุมูลอิสระออกซิเจนและความสามารถในการจับสารอนุมูลอิสระ ขั้นตอนที่ห้าจะเป็นเรื่องของการศึกษาผลของสารสกัดโพลีแซคคาไรด์ต่อการกระตุ้นและควบคุมระบบภูมิคุ้มกันและทดสอบความเป็นพิษโดยใช้ cell line ซึ่งก็คือเซลล์เพาะเลี้ยงเนี่ยเป็นเซลล์มะเร็งเต้านมจริงๆเลยนะครับขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่หกเนี่ยเราจะทดสอบ สารโพลีแซคคาไรด์เนี่ยกับเซลล์มะเร็งเต้านมในหลอดทดลองจริงๆเลยนะครับผม
ค่ะ เห็นแค่หกขั้นตอนแบบนี้ก่อนเปิดรายการคุณวงบอกว่าใช้ระยะเวลานานเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับในเรื่องของงานงานวิจัยเนี่ยเนื่องจากว่าเราทำการวิจัยกับเซลล์มะเร็งเต้านมจริงๆในหลอดทดลองเนี่ยเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็จะใช้เวลาร่วมประมาณสองปีเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ สองปีค่ะ
ใช่ครับผมแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายเลยนะครับเพราะว่าสารโพลีแซคคาไรด์ที่ได้จากเห็ดแชมปิญองที่ความเข้มข้น หนึ่งพัน ไมโครกรัมเนี่ยต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมในหลอดทดลองเทียบกับเซลล์เต้านมปกติเนี่ยเราพบว่า สารโพลีแซคคาไรด์ที่ความเข้มข้น หนึ่งพัน ไมโครกรัม สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมได้จริงๆเมื่อเทียบกับชุดควบที่ไม่ได้รับสารโพลีแซคคาไรด์ จากเห็ดแชมปิญองจะเห็นได้จากเปอร์เซ็นต์การรอดของเซลล์ที่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบโดยความสามารถในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมสารสกัดโพลีแซคคาไรด์จากเห็ดแชมปิญองเนี่ยจะเป็นแบบ dose dependent นะครับผมซึ่ง dose dependent เนี่ยก็คือว่าเมื่อเราเพิ่มความเข้มข้นของสารโพลีแซคคาไรด์เข้าไปมากขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมเนี่ยได้สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผมที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าในงานวิจัยเนี่ยเราค้นพบว่า สารโพลีแซคคาไรด์ที่ความเข้มข้น หนึ่งพัน ไมโครกรัมเนี่ยมีฤทธิ์ในการยับยั้งเซลล์มะเร็งเต้านมเนี่ยสูงถึง สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบหกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นสูงกว่ายาด็อกโซรูบิซิน ซึ่งยาด็อกโซรูบิซินเนี่ยก็คือยาเคมีบำบัดที่เราใช้กับผู้ป่วยมะเร็งกันอย่างแพร่หลายนั่นเองนะครับผม อีกทั้งความเข้มข้นเท่าเดิมเนี่ยของสารโพลีแซคคาไรด์เนี่ย เอ่อเรายังค้นพบว่ายังไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์ปกติ อีกด้วยนะครับผม โดยเมื่อทดสอบความเข้มข้นเท่าเดิมต่อการรอดชีวิตของเซลล์เต้านมปกติ ชนิด เอ็ม ซี เอฟ สิบสอง เอ เนี่ยเราพบว่า ความเข้มข้นดังกล่าวเนี่ยคือพันไมโครกรัมเนี่ยไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์เลย โดยจะเห็นได้จากเปอร์เซ็นต์การรอดชีวิตของเซลล์เต้านมปกติเนี่ยจะมีค่ามากกว่า แปดสิบ เช่นเดียวกับยาเคมีบำบัด นอกจากจะไม่เป็นพิษต่อเซลล์เต้านมปกติแล้วเนี่ยตัวสารโพลีแซคคาไรด์เนี่ย จากเห็ดแชมปิญองเนี่ยยังสามารถ กระตุ้นจำนวนการรอดชีวิตของเซลล์เต้านมได้อีกด้วยนะครับผม
ก็ฟังจากผลการทดสอบแล้วต้องน่าทึ่งจริงๆค่ะ ใครจะไปคาดคิดคะว่าในเห็ดแชมปิญองมีสารสำคัญที่มีชื่อว่าพอลิแซคคาไรด์มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งได้จริงค่ะ แบบนี้จะถือได้ว่าเป็นงานวิจัยเล่มแรกและเล่มเดียวในไทยไหมคะคุณวง
อืมใช่ครับผม จริงๆแล้วงานวิจัยครั้งนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมาก แล้วก็ถือว่าเป็นงานวิจัยเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ออกมาเป็นรูปธรรมนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ช่วงนี้อยู่ในท้าย อี พี แล้วนะคะ อยากให้คุณวงฝากถึงผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยมะเร็งทางบ้านหน่อยค่ะ หากเราเป็นผู้ป่วยมะเร็งแล้ว อยู่ในสถานะนี้แล้ว เราจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไรคะ
ครับผม เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผู้ที่ รู้ตัวว่าป่วยเป็นมะเร็งแล้ว แล้วก็อยู่ในช่วงของการรักษานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือกำลังใจ
ค่ะ
กำลังใจจากตัวเองเนี่ยต้องให้กำลังใจตัวเองด้วย คนในครอบครัวเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ช่วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
กำลังใจเนี่ยถือว่าเป็นยาวิเศษอันดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ยาวิเศษอันดับสองเนี่ยก็คือว่าการรักษาโดยใช้วิธีโภชนาการบำบัด ก็คือว่าการเน้นไปที่การเลือกรับประทานอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สิ่งที่ผมเน้นย้ำก็คือว่า เอ่อ อยากให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ลองหันมาใส่ใจสุขภาพ โดยการลองมารับประทานเห็ดทางการแพทย์กันเยอะๆนะครับผม
ค่ะ
เพื่อที่ว่าตัวสารสกัดโพลีแซคคาไรด์จากเห็ดทางการแพทย์เนี่ยจะช่วยให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยสามารถมีภูมิคุ้มกันเนี่ยที่สามารถต่อต้านกับเซลล์มะเร็งได้นะครับผม
ค่ะ
สามารถ เอ่อ ทำให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จากบทสรุปผลงานวิจัยแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ผู้ป่วยหรือว่าผู้เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยมะเร็ง สิ่งสำคัญเลยคือกำลังใจค่ะ อย่างที่คุณวงกล่าวไว้ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และหันมาบริโภคเห็ดกันให้เยอะๆค่ะ